อาจจะต้องเปลี่ยนเหยื่อนะ มีตัวนะ อืมกัดนะครับ กัดนะ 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 สายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้ว กัดนะ ยังอยู่ปะ โอ้โห คายนะครับ เฮ้ย ไม่คายนะ ยังอยู่นะ ยังอยู่ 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 เดี๋ยวสายตึงแล้ว วัดดิอยู่ โอ้โห ตัวใหญ่ อือหือ อือหือ นึกว่าไม่อยู่แล้ว ดูครับปลาซิวยาง หืม สายใช้ได้เลยนะ ครึ่งโลได้นะครับ เหยื่อปลาซิวยางนะครับ